เรื่องวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนที่มีวินัยเนี่ยนะครับแน่นอนมันจะเหนื่อยหน่อยแหละนะฮะมันจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำเนี่ยแต่ในระยะยาวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะได้มาครับมันคือการเคารพในตัวเอง เป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะนำไปสู่หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากก็คือความสุข และมันเป็นความรู้สึกแบบเราเข้าใจตัวตนของเราอย่างชัดเจนและเราภูมิใจในตัวตนของเราด้วย
คำว่าวินัยมันหมายถึงทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันในทุกๆวัน แล้วก็สามารถทำในช่วงเวลาที่ไม่อยากทำได้ด้วย ลองมานั่งคิดดูว่าคำว่าวินัยมันเกิดขึ้นได้กับคนคนหนึ่งที่เห็นความสำคัญกับสิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่บางคนกลับมองว่าเดี๋ยวฉันค่อยทำก็ได้ มันย่อมหมายถึงว่าเขาคนนั้นก็คงยังไม่เห็นความสำคัญของสิ่งนั้นๆ เขาก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ และวินัยมันเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อ คุณน่าจะเจ็บจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน และคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากพอ และคุณก็อยากได้อะไรมันมากพอ นั่นแหละ คุณถึงจะตั้งใจลงมือทำ จะบอกให้ไม่มีใครขายวินัยให้คุณได้นะ นอกจากฝึกฝืนและฝึกฝนด้วยตัวของคุณเอง บางทีมีวิธีการที่ถูกต้อง แต่ไม่ยอมทำตาม